การเติมธาตุสี่ของคนกับสัตว์ มันมีความ แตกต่างกันอยู่เยอะๆและตรงนี้เอง เป็นอันตรายของมนุษยชาติเป็นอันตรายของพวกเรามันเป็นยังไงในการเติมธาตุ <coughs> ในเรื่องของการเติมธาตุสี่ เอาว่าสัตว์ก็แล้วกันนะ อันนี้คน มันเกิดอะไรขึ้น เอาละเติมธาตุจะเติมธาตุลมก็แล้วกันเอาละทั้งสัตว์ทั้งคนสัตว์จะเติมธาตุลมมันก็หายใจฟืดมันก็จบ หายใจฟืดเดียวจบเลย แต่คนไม่นะ <laughs> ขอน้ำหอมจักหน่อยเอาไปแล้ว <laughs> จะเอาธาตุลมหรอแต่มันจะเอาน้ำหอมจักหน่อยหนึ่ง อีพวงบอกไงแหม ถ้าได้บุหรี่ปนไปด้วยอ๋อขอควันเนี่ยขอควัน เอามันมางี้นะ ขอ air freshener สักหน่อยเองนะ ก็ จะต้องไปเอาโอเซิงโอโซนมาอีกโอสามเอาโอ ความสลับซับซ้อนของการเติมธาตุของคนมากกว่าสัตว์ ดูให้ชัดนะ แล้วเดี๋ยวจะยิ่งเจอ อ้าวจะเติมธาตุน้ำ จะเติมธาตุน้ำเหรอสัตว์มันก็เดินไปที่คลองไปที่สระไปที่บ่อแล้วก็จบ นะ นี่ก็ไปสระน้ำจบแล้ว แอ่งน้ำสระน้ำมันจบละ มนุษย์ไม่ใช่ ขอเหล้าสักหน่อยนะ มาแล้วขอเบียร์ด้วยนะเอาว่ากันไป ขอไวน์เนี่ยไวน์วอดหรืออะไรก็ไม่รู้ละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วต้องเอามากรองต้องเอามากลั่นต้องเอาน้ำคั้นผลไม้น้ำ ไม่รู้คั้นตะวักตะบวยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ว่า คั้นกันไปนะ คั้นสารพัดคั้นกันคั้นกันไป นั่นคือความสลับซับซ้อนนะเอาดูภาพนะ จะเติมธาตุดิน ถ้าสัตว์ที่กินพืชมันก็ตรงไปกินหญ้าแล้วมันก็จบ สัตว์ที่กินเนื้อ ควับไปมันก็เสือมันก็ไล่ตะปบเขานั่นก็ไปไล่ล่า กินเนื้อมันก็จบ แต่คนไม่ใช่ลูกเอ้ย แค่ข้าวนี่แหละ ต้องไถ ใช่ไม่ใช่ต้องไถต้องคราดทั้งไถทั้งคราด ทั้งหว่านทั้งดำ นะ ทั้ง อะไรรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็เอามาเกี่ยวแล้วก็เอามาสีแล้วก็เอามาหุงเอามาต้มกว่าจะได้กิน โอ้โห ยาวเหยียดเลยก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ยาวเป็นวานะยาวเป็นกิโลกิโลเลย นี่มันอยู่ตรงนี้ชัดบ่ <laughs> ดูนะขบวนการเติมธาตุดิน กลายเป็นเรื่อง สลับซับซ้อนขึ้นมา เติมธาตุไฟก็พันเดียวกว่าจะได้เสื้อมาใส่แต่ละตัว ตั้งแต่ปลูกอะไรล่ะปลูกฝ้ายนะ รดน้ำพรวนดินว่าไปแล้วก็มาปั่นฝ้ายแล้วมาทอผ้า แล้วก็ มาย้อมแล้วก็มาตัดมาเย็บอะไรก็สารพัด กว่าจะได้มาเติมธาตุไฟหืดขึ้นคอ เป็น เส้นทางยาวเหยียดเลย มันเกิดอะไรขึ้น เห็นแล้วจะหนาวนะ <laughs> หนาวกลางแดดเลยไม่ใช่ครูนะ ไม่ใช่ครูพูดเรื่องจริงด้วยดิ มันเกิดอะไรขึ้น <coughs> เพราะต้องการเติมธาตุ จะเติมธาตุสี่นี่แหละลูกเอ้ย เลยถูกบังคับเลยว่า เลยต้องทำงาน ใช่ไม่ใช่ ต้องทำงาน ไม่ทำงานไม่ได้หรอก แล้วทำงานแล้วได้ธาตุสี่ไหมอย่าเพิ่ง เพราะทำงานแล้วได้อะไร อ๋อ ได้เงินครับ ยังไม่ได้ธาตุสี่นะ ทำงานแล้วได้เงิน จากได้เงินแล้วนะ ค่อยได้เป็นปัจจัยสี่ เป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็น สารพัดแล้วจึงค่อยได้ธาตุสี่ เอามาเติม ชัดบ่ ตรงนี้เองที่เป็นจุดอันตราย ตกลงถามว่าทำงานเนี่ยทำไม ไม่มีใครบอกว่าที่ต้องทำงานทุกวันเนี่ยเหรอทำทำไมจะเติมธาตุสี่ มีใครพูดมั่ง <laughs> ไม่มี ไม่มี ทำงานทำไม เอาเงิน มาเป็นปัจจัยสี่เป็นธาตุสี่กงนี้ก็ยังมองไม่ถึงเลยมองอยู่แค่นี้ ทำงานทำไมจะเอาเงิน มาไม่ถึงธาตุสี่ มันเกิดอะไรขึ้น ชี้ให้ดูแล้วจะหนาวนะ มันเกิดอะไรขึ้นเกิดสิ เงินที่ได้มาเนี่ย จะทำงานอาชีพสะอาด หรืออาชีพสกปรกก็ตามที ทั้งคู่เนี่ยได้เงินมา ถูกไหม ทั้งคู่เนี่ยได้เงินมา แล้วเงินเนี่ยถ้าได้ใบสีม่วงมันก็ราคา1,000เหมือนกันนั่นแหละนะ สีอะไรก็ราคาเดียวกันก็กลายเป็นว่า ไม่ว่าอาชีพสะอาดหรืออาชีพสกปรกนะ ถ้าตีเป็นมูลค่านะ เท่ากัน ทำไมล่ะ ก็มันก็เป็นเงินใบละเท่ากันมันก็เท่ากัน ตกลงเงินที่เกิดจากอาชีพดีหรือเงินที่เกิดจากอาชีพชั่วเนี่ยมีค่า เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มองให้ลึกอ๋อทำดีกับทำชั่วมันก็ เท่ากันแล้วต้องไปห่วงมันทำไมว่าดีหรือชั่ว แสดงว่าที่เข้าวัดนี่โง่อ้าวมันเป็นงั้นไปแล้วนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะ เพราะเขามองอย่างเงี้ยมูลค่ามันเท่ากันเนี่ย อาชีพสะอาดอาชีพสกปรกเงินมันหลักมูลค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นความดีความชั่วไม่มีความหมายครับ ความดีความชั่ว ก็เท่ากัน ไม่ตายตอนนี้แล้วจะตายตอนไหนล่ะ นี่คือความผิดพลาดที่เกิดในโลกมนุษย์นี้ ถ้ามองให้ลึกมองยังไง อุ้ย เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้ามองให้ลึกงั้นเดี๋ยวขอใช้ ตรงนี้ก็แล้วกัน ช่วยปรับ พอจะเห็นไหมก็ไม่รู้ล่ะนะ เห็นนะ ที่เราทำงานเนี่ย เพราะเราต้องการจะเติมธาตุ แต่ขณะที่ทำงานเอาอะไรไปทำเอาตัวของเราทั้งตัวไปทำเอากายเอาใจไปทำเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำกรรมทางกายทางวาจาทางใจไปด้วย ทำงานกลายเป็นทำกรรม แต่กรรมมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วชัดบ่ เกิดอะไรขึ้น กรรมดีนะเอาโยงคว้าบลงมากรรมดี เงินก็ได้แล้วในที่สุดธาตุสี่ก็ได้ กรรมชั่วก็ไอ้เช่นกันนั่นแหละนะ เขาก็ได้เงินเขาก็ได้ธาตุสี่เหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ต่อแต่นี้มันเริ่มไม่เหมือนกันก็คือ สุขภาพกาย ของกรรมดีนะสุขภาพกายเนี่ย ดี กรรมชั่วนะสุขภาพกายนะโทรม สุขภาพใจเวลาทำดีใจมันเบิกมันบานบานแฉ่งเป็นกะโล่เลยก็แล้วกันนะ แต่ว่าสุขภาพกายของสุขภาพใจของคนทำชั่วนะมันกลายเป็นใจซามไปชิบ ทำกรรมชั่วกายก็โทรมใจก็ซาม แต่ว่าทำดีนะเอ้ย สุขภาพก็ดีใจก็เบิกบาน ยิ่งไปกว่านั้นอีกเพราะทำกรรมดีนะบุญก็ได้ แต่ว่าทำกรรมชั่วบาปได้ เอาละอาจจะบอกว่าบาปมองไม่เห็นบุญมองไม่เห็นอ้าวไม่ว่ากัน แต่ที่เห็นเห็น ถ้าทำกรรมดี ความสุขมาแล้ว ตามมาด้วยนิสัยดีๆ อันนิสัยดีๆความสุขนี่ยังไงก็เห็น แต่ว่าถ้าทำกรรมชั่วปั๊บความทุกข์ก็มานิสัยเลวๆก็มาตรงนี้เองที่ มันแสนจะแตกต่างกันก็อยู่ตรงนี้แหละนี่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 แหละ ตรงนี้ และนิสัยทั้งดีและเลวนี้ มันกลายเป็นโปรแกรมกรรมดีกรรมชั่วต่อไปถึงเวลามันเป็นนิสัยแล้วมันก็จะไปทำดีทำชั่ว ตามนิสัยของตัวนั้นโปรแกรมดีชั่วก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วกับการทำกรรมนี่แหละ อ้าวเพราะทำกรรมดีงานการก็ก้าวหน้า และที่เยี่ยมที่สุดมิตรแท้ครับมิตรแท้มิตรแท้ มิตรแท้มาเลยแต่นี่คู่กัดมาเลย ศัตรูมาเลยทำกรรมชั่ว สิ่งเหล่านี้นี่เอง ดูนะ กรรมดีนะมันก็ได้เงินได้ทาสมาก็เหมือนกับกรรมชั่วนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนสิ ชัดเจนลงไปเลยบุญกับบาป นิสัยดีกับนิสัยชั่ว ความสุขความทุกข์มิตรแท้มิตรเทียมหรือศัตรู ที่มัน ต่างกันก็ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นที่ต้องเข้าโรงเรียนอนุบาลมานะมันมาตรงนี้มันเรื่องของคนมีปัญญา มันเรื่องของคนมีบุญ มันเป็นเรื่องของคนมีสติสัมปชัญญะ และมันฟ้องเลยครับว่า สร้างบารมีตามพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์แล้ว มันอยู่ตรงนี้ชัดบ่ ทีนี้